จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขัน Sea Star Rivals ซึ่งเป็นการนำเอาเหล่าครีเอเตอร์ของแต่ละประเทศ ประกอบไปด้วยประเทศไทย เวียดนาม อินโด และฟิลิปปินส์ การแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน คือแบบ shoot จะเป็นการเก็บ kill death นะครับ ยิงได้เท่าไหร่ หารด้วยจำนวนการตาย ประเภทที่ 2 แบบ loot จะเป็นการนับมูลค่าการปล้นทั้งหมดนะครับที่นำออกมาได้ในช่วงระยะเวลาที่ทำการแข่งขันกัน ตั้งแต่วันที่ 13-15 ธันวาคม 2024 โดยที่ N9 Gaming จบเป็นอันดับที่ 2 ในรายการนี้ ยิงไปทั้งหมด 203 kill และพลาดตายทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน จริงๆ ผมจะยอมแพ้ตั้งแต่ผมพลาดตาย 3 ครั้งแล้วล่ะ เพราะเราต้องยิงมากกว่าคนที่ยังไม่ตายเนี่ยถึง 3 เท่าด้วยกันนะครับ แต่มันก็ยังมีเวลาอีก 1 วัน ให้เราสามารถกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เราผิดพลาดไป ก็คือเราต้องยิงให้ได้มากกว่า 3 เท่าของผู้เข้าแข่งขันณตอนนั้น เอาเข้าจริงแม่งโคตรเหนื่อยเลย เพราะอันดับ 1 2 3 เนี่ยยังไม่พลาดตายเลยแม้แต่ตัวเดียว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูไฮไลท์การเก็บ kill death ของผม รวมถึงจังหวะที่ผมพลาดตายด้วย ไปกันเลย
ศพบอทวะ
ในสองวะพี่ต้นในสองไหม
ศพไหนอะ
เฮ้ยมันนอน กูได้แล้วหนึ่งคิวเว้ยใต้เนินเหลืองบน
ศพไหนจะมามี วิ่งถอยมาวิ่งถอยมาวิ่งถอยมา
พี่น้ำ
มาแล้ว
วิ่งถอยมา
วิ่งถอยมาวิ่งถอยมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอาพี่น้ำ
ขึ้นมาผมแล้ว
ข้างบนเลยข้างบนเลยซ้าย
ตาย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 
บนเนินบ้านทะลุ
ตายตัวนึง
คุณนายก็ระวังนะเดินไม่ได้ตาม
ตายสอง
สวย
เฮ้ย
สวย
ไม่ตายว่ะ
เหนื่อยผมเหนื่อย
ตายตัวนึงตายตัวนึง
เหนื่อยผมเหนื่อย ห้องน้ำบ้านบนบ้านทะลุน่าจะมีผมได้ยินบอดยิงข้างบน
สุดล้งเกิดเสร็จบ้าไม่มีหรอก
ไม่ไม่ได้เปิดเสร็จป่ะ
ตายสามตายสาม
บ้านทะลุบ้านทะลุทั้งนั้นที่เหลือ
ผมมีแต่เซฟ
ตาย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 ข้างบนตาย
มันส่องนะมันส่องนะ
รอหรือรอดิ
บนเซฟเลยตรงเซฟเลยประตูไอ้หน้าต่างแรกเลย
สองนี่ไหน โอ้ เห็นแล้วแล้วละ สองละไป
ตาย
สุดยอดสุดยอดคุณนาย
หุ้ย
ยิงมัน
โอ้ยสัตว์เอ้ยมีอีกตัวหนึ่งแต่กูสวนไง
ได้ยินเสียงบอดร้องไหมล่ะ
ไม่ได้ยินเฮ้ยมีคนบน ตาย
สวยสวยสวย
เราใส่ไนท์อย่างเงี้ย
ไม่ขึ้น
บนนะบท
เฮ้ยคนนี่วะ แล้วกูสวนซะแล้วไอ้เหี้ย
สวย
ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
ต้นไม้หลังต้นไม้ เออมาลุมผมเอาดิเอาดิมึงเอาดิเอาดิกูจูกูจูแล้วกูจูแล้วกูจูมึงเอาดิมึงเอาดิ
ยิงได้ยิงก่อนก็ได้นะ
ต้น ไม้ขวาก่อน
ตายไหมควรนะยิงตาย
ไม่ตายไม่ตาย ผมจะชาร์จบน
ตัวบนเอาตัวบน
เฮ้ยนี่
แล้วกูสวนไงมาดิ
อ๋อโอ้โหยิงน็อกดิ โอ้ยระวังหัว
แล้วกูสวนไงมาเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยบนเขาหลังมา ผมเห็นละ
เขาหลังตรงไหน
ตายตายตายบอกไม่ได้หรอก เอาพี่เห็นละ ตาย ตายตัวนึง
เออ
เฮ้ยพี่น้ำนอนอยู่ขึ้นไปเจอเลยพี่น้ำตาย
อยู่ตึก
เห็นละ
อุ้ยระเบิดเป็นตีนนี้
ไอ้เฉยมันจะช่วย
พี่น้ำระวัง ก่อนไหม
ตายสองตายสอง
สวยพี่สวย
สวย
น่าจะหลบอยู่ฝั่งข้างล่างพี่นโมอยู่ไหน
เห็นละ
ที่อยู่บนเขานี่ไป
ตายตัวนึง
นั่นหัวโผล่อยู่น่ะ
ตาย ชิดแค่ไหน
คิดเลยคิดหน้าเนินไปสองตัวป่ะ
ตายตัวนึง
โอ้คุณให้โอ้โห
ตาย
มาก่อนเดี๋ยวผมตามไป
วิ่งลงจากไอ้นี่มาตัวนึง จากเขาแดง
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ดีไหม
ไม่เห็นเลยไม่เห็นน่าจะไกลหลุดเห็นละเห็น
เฮ้ยบนเขาสองชั้นเขาสองชั้น คน ตายตาย
เฮ้ยแล้วใครยิงไหนขาวเซ็ตใหญ่ปะ
ไม่ตายเฮีย น่าจะเซตใหญ่นะ
เหมือนคุณยิงไม่โดนน่ะ
โดน
โดนเหรอ
โดนมันขาวมันขาว
เฮ้ยไหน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  ไหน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 
คุณนะคุณอย่าเพิ่งเสียงนะ
ไหนตายนี่ไหนตาย
ตาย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 
ย่องมาข้างล่างเนินนี่แหละ ปาสโมให้เราอ่ะ
เห็นละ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 ไป
หนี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  อย่าให้มันหนีไกลหาตัวยากกับพวกเนี้ย
ไอ้เหี้ยผมติดแล้ววะ
โอ้เข้าหน้าจนได้สัตว์เอ้ย
โอ้โห นี่มันได้คิวแล้วไม่ใช่เหรอได้กี่คิวสองคิว
ตาย
ตายปะ
โอ้สามคิว
เกือบตายตัวนึง
อยู่ตรงไหน
ตายตัวใกล้ตายตัวใกล้ตาย มีใกล้อีกมีใกล้อีกข้างในมีอีกตัวนึงไกลมีอีกตัวนึง
เฮ้ยไหนพี่นับ
เจ็บมากอยู่ในบ้านเจ็บมาก
กำลังไป ไหนชัวร์ใช่ไหม
ตาย มีตัวไกลอีกตัวนึงมีไกลอีกตัวนึง
พี่น้ำไหนฟังหัว
ไหนอยู่ตรงไหน mark หน่อย mark หน่อย ไหนแผนที่กัน
ตายตายหมดตี้หมดตี้
สวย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 เก็บไหนก่อนเก็บไหนก่อน
ไหนก่อนเก็บไหนก่อน
ไหนปลอมเปล่า
คุณนายคุณเก็บเลย ให้คุณตกเมื่อกี้อันหนึ่งคุณต้องเอาคืน
เอา
พี่น้ำอยู่ข้างใน
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้
นี่
ไหนจริงเหรอ
มาเลยน้องๆมาดิครับ นี่
ในอะไรเข้าไปอยู่ในบ้านอย่างนั้น
จะออกมูลค่าบ้างละ
เออ
โอ้โหเกมนี้มึงไอ้นายมึงเอาจัด7 คิวกับ2 ล้าน
เฮ้ยพี่น้ำผมตายอยู่ขอเต็นท์โอ้โหเหี้ย มันมาเก็บของนะ
ตายขึ้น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 
ระเบิด
โอ้ยระเบิดโอ้โหลงหัวเลย
โ
เนิร์ด
ตายตายโอ้เหี้ยระเบิด
ระเบิดคุณไหนลูกแก้ว
หลบไปหลบไปเลย
โอ้ยเหี้ยระเบิดเยอะว่ะสวนเลยสวนเลยสวนเลย
ไม่ได้ผมตายนะ ระเบิดเยอะขึ้นมาเลย
เล่นแทนผมหน่อยคุณเบิร์
โอ้โหผมตายโดนเขาสองชั้นยิง
โอ้โหเรียบร้อย
ยังกูยังไม่ยอมตายหรอก มึงต้องตายก่อนกู
นอน
ยามนอนถอดไหนกัน
ต้องปั๊มยา
หลังก็มา
คนนั้น
ไอ้เหี้ย
โอ้โหลูกหมด
ตัวนี้ตกผมยิงไว้ตก
ทางซ้ายเนี่ย เหรอ
ใช่ผมยิงไว้ตก
ตายตัวนึง
ทางยิง240
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยสวยนอนอยู่นอนอยู่
ยังไม่ตายไม่ตาย
ปาสโมกให้
เองสโมกให้พี่
เล่นเลย
พี่ออฟไปพี่ออฟอุ้ยไอ้เหี้ยโดนหลังโดนหลัง นี่กูสวนไงสัตว์
สวย สวยสวยสวย
ระวังไฮนะกันไฮไว้คนนึง
ล่วงดิ
กันอยู่กันอยู่ดูอยู่
ผมพา
ผมเจ็บผมเจ็บขอสโมกปิดตัวผมนะ เอื้อกูตายจนได้
จังหวะนี้ทำให้ผมรู้สึกถอดใจและอยากยอมแพ้แล้ว เพราะผมต้องยิงเพิ่มอีก100 กว่าตัว โดยที่ห้ามตายเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพื่อขึ้นไปติด1 ใน 3 ให้ได้ แต่มันก็คงจะเร็วไปหน่อย หากผมจะยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้ ขอลุยต่ออีกสักตั้งแล้วกัน
เพื่อนอยู่ในบ้านเพื่อนในบ้านในบ้านพี่นะ ไปที
เฮียเซตใหญ่ว่ะ
สวย
มี
ไอ้ตัววิ่งนะ
สโมกให้หน่อยสโมกหน่อยอย่าบังตายตายตัวนึง
โอ้ย
สวยสวยสวย
สวยพี่
ยิงได้ยิง
ตายตัวนึง
สวย
เดี๋ยวนี้มันทำได้เหรอนโม
ผมก็เร็วซ้ำบ้างมันทำยากขนาดไหน
ตายตัวนึง
คนผมนี่นะ
ผมไม่ทำ ผมทำมาผมก็ไม่ได้เปิด
ตายตัวนึง
ทำแค่นี้แบบ
นี่คุณนโม
เฮ้ย
เออยิงเขา
ไหนอะ
มึงโดนจากไหน
นู้นเขา ล่างเขาพี่อ่ะล่างเขาพี่ระวัง
ตาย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 
สวย
ใช่ไงเดี๋ยวค่อยเอา เฮ้ยอะไรขาวๆวิ่งมาน่ะ กลางถนนน่ะ คนปะหน้าคุณนั่นแหละ
คนหมดเลยคนหมดเลย
ผมดูอยู่
ยิง
ตัวแรกก่อนตัวแรกก่อน สวยตัวไกล
ตายตัวแรกตาย ตายสอง
ตายตัวสวย
ว่าคนนี้หนักละอาการหนักละเฮ้ย คนปะวะ
คุณครูทำไม
ตายตัวนึงไอ้เหี้ยกระโดดขึ้นเขาอยู่เลยโอเค
เฮ้ยสายหมีอยู่โล่งเลยยืนเฉยๆเลยเนี่ย
เอาเหลือ
คือแล้วเก็บหน้า
ตาย
โอ้ยสวยสวย
ใช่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 
แล้วพี่คือ
ไม่เห็นผมไม่เห็น
แน่ๆเพื่อนนะ
มันยิงกันมันยิงกัน
สวย
เรียบร้อย
มีอีกนะมันยิงอะไรวะ ผมเห็นไอ้ตัวนี้แหละ
ยิงบอล
มันยิงกับเขาสองชั้นมันยิงกับสองชั้นสองชั้น
บอลยิง
ไอ้เขากองเขากองนี่เขากอง
ตาย
เออเขากอง
นั่นน่ะมันข้างบน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เขาไม่แม่นสวย
ไม่ตาย
โอ้ยโคตรคมเลยว่ะเชือกเข้าหัวดังปัก
เฮ้ยมีตัวนอนอยู่ที่น้ำเห็นปะสวยตรงนั้น
ตาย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  พยายามมองไม่เห็นอ๋อเห็นแล้วแล้วมันเพิ่งวิ่งลงมา ตาย เฮ้ยข้างบนบนเนินบนเนินบนเนินพี่เห็นแล้ว
เฮ้ยบน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เขาทนาย
เห็นแล้วแล้วแล้ว ลองกระโดดขึ้นก่อน
ยิง สวยล้มผมซ้ำ ไป
ขึ้นได้ผมยิง ตาย
มีตัวนึงมีตัวนึง
พี่
ตัวไกลตาย
ยิงปัง
ที่ดีตำรวจป้าม
อุ้ยไอ้เหี้ยนอนอยู่หลังตัวนึงกูเกือบโดนแล้ว
วิ่งไปหอได้แบบมันลงเจอที่ไหนล่ะ ล็อกเลยอะ
สวยตาย
ตาย
เฮ้ย
SVD ป่ะคุณเบิ้มดูเทค
เอ็นผมก็บอกเอ็น
ผมวิ่งไป ผมใกล้ เฮ้ยยังอยู่ตรงนี้ตัวนึง
ดีมันพาไปแล้ว
นั่นนี่ที่น้ำ
ตรงไหน
บ้านเขา มันวิ่งมาแล้ว
เออใช่
เอ็งยิงพี่หน่อยเอ็งยิงพี่หน่อยกระสุนพี่จะหมดละ
ไหนเอาพี่ยิงพี่ยิงเอาพี่ยิงเร็ว พี่ยิง
ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมด
เฮ้ยมันมีด สวย
มาเด้
ไล่
<laughs> กระสุนกูหมดเลย
เห็นไหมจะดีนะตรงนั้น
เขาโค้งตาย เชื่อมหอกอะไรพวก
โอ้
ตายตัวหนึ่ง อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงบังเกอร์ก็มีนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บังเกอร์ริมขวา
อุ้ย ไอ้เหี้ยเข้าหัวเลย มันยิงบอทตรงนี้ไปไง
ของ
เห็นแล้ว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  ตายตายตาย อะไรนุ่ม
โดนยิง มาข้างหน้าแล้วข้างหน้าเลย คือสะพานหน้า
ไหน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  ไหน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 
ตัว
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ตัวหนึ่งพี่ยิงตายไปตัวหนึ่งอยู่บนเนินเลย
นั่นน่ะวิ่งอยู่ เอาบอล ขวาไอ้ขวา
เสียงยังขึ้นอยู่ข้างหน้าผมนะพี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหน้าเนินหน้าเนิน
หน้าผม
นั่นแหละพี่น้ำสวยสวยสวยเฮ้ย
หน้าหนึ่ง
ตาย
ตายปะวะ
ฝั่งนี้ปล่อย ตายตัวนึงมันมีสองปะ
มีสามมีสามมีสามเลย
ตายตัวนึง ปล่อยปล่อยปล่อยเหลือตัวเดียวตัวเดียวเดียวปล่อยผมปล่อยผมมันเจ็บสาหัสละ
วิ่งเลยวิ่งเลยพี่ ล่างล่าง วิ่งแล้ววิ่งไปจะไปขึ้นฝั่งนู้น
ไม่เป็นไรไม่
ผมล่อมันอยู่
เฮ้ยไอ้เฮียอยู่นี่ตัวหนึ่ง คุณเบิ้มคุณเช็คบ้าอะไรเนี่ย
อ๋อมันครบสี่มันครบสี่เหลือตัวเดียว
ลบลบลบ
วิ่ง
ผมไม่เห็นต้นไม้บังขนาดนี้
ขึ้นบนเขาขึ้นบนเขาไปแล้วพี่ เขาจุดออกอะพี่
ใช่ป่าวะ
ไม่ใหญ่นะเมลอนเลย
ตายสองตายสอง
บน บนเขา
ตายสองแล้วตายสองแล้ว
เมลอนกระเป๋ารัดนะ
หมวกเมลอน
เฮ้ยอยู่นี่อีกตัวนึงวะเนี่ยขาวๆเนี่ย
ระวังนะพี่ อย่าเพิ่งได้เยอะแล้วด้วยคิวตอนเนี้ย
แล้วในที่สุดผมก็ทำได้ จากการตายครั้งที่ 3 ผมก็ไม่พลาดตายอีกเลยนับจากนั้น และยิงเพิ่มได้อีก 114 คิว ผมขอยกเครดิตทั้งหมดให้กับทีมงานของผม ที่เข้ามาร่วมทำการแข่งขันกับผมในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไปไม่ถึงอันดับที่ 1 แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยสำหรับผม เพราะว่าเราได้พยายามจนสุดความสามารถแล้วจริงๆ ยินดีกับใบตองด้วยนะครับที่คว้าอันดับหนึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้ไป แล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราได้นำธงชาติไทย ไปแปะเอาไว้บนหัวตาราง ขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยให้กำลังใจและมานั่งเชียร์หน้า stream ตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณมากๆเลยนะครับ